อัสสลามุอะลัยกุมครับถ้ามีชายคนหนึ่งนะครับเขาเดินไปกลางทะเลทรายแล้วก็พร้อมกับอูฐตัวหนึ่ง บนหลังอูฐของเขาเนี่ยมีสัมภาระและก็เสบียงอาหารของเขาทั้งหมดอยู่บนนั้นใช่ไหมครับแล้วด้วยความอ่อนเพลียนะครับเขาก็นอนหลับกลางทะเลทรายแล้วก็อูฐของเขาเนี่ยผูกไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่งหลังจากเขาตื่นนอนเนี่ยปรากฏว่าอูฐของเขาพร้อมกับเสบียงอาหารและก็สัมภาระทั้งหมดเนี่ยหายไปนะครับเขาตกใจมากแล้วก็เดินตามหาอูฐด้วยความสิ้นหวังกลางทะเลทรายไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยครับสุดท้ายนะครับเขาก็มาเจออูฐของเขาเนี่ยหูเชือกของมันเนี่ยเกี่ยวติดอยู่กับต้นไม้ต้นหนึ่งเขาดีใจเป็นอย่างมากนะครับพี่น้องคิดว่าเขาจะรู้สึกดีใจขนาดไหนครับเรื่องนี้มันเกี่ยวยังไงครับก็มันมีหะดีษหนึ่งนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทรงบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยดีใจกับการเตาบัตนะครับกลับเนื้อกลับตัวคนหนึ่งในหมู่พวกท่านมากกว่าการดีใจของคนหนึ่งในตอนที่เขาเจออูฐที่แบกสัมภาระของเขาหายไปนี่นะครับจะบอกว่าการที่เราเนี่ยได้เตาบัตตัวนะครับการที่เราได้สำนึกผิดขออภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงดีใจมากกว่าคนหนึ่งที่ดีใจเมื่ออูฐเขาหายไปกลางทะเลทรายนะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็เรายังมีโอกาสนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่มีโอกาสอยู่นะครับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยพร้อมจะให้อภัยโทษกับเราทุกเมื่อนะครับความผิดบาปที่มากมายแค่ไหนก็ตามนะครับอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์พร้อมจะอภัยให้กับเราทุกเมื่อนะครับก็หวังว่าเราทุกคนนะครับจะได้พยายามเตาบัตตัวกันมากๆครับเพราะเราทุกคนเนี่ยล้วนแต่มีผิดนะครับไม่มีใครที่ปราศจากความผิดบาปแม้แต่คนเดียวก็ฝากไว้ครับถ้ามีประโยชน์ก็จำแล้วก็นำไปใช้นะครับถ้าดีก็ส่งต่อด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ